นี่นะครับ เราได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวแรกก็มานะครับ ขณะที่เราก่อไฟครับ มันไต่ขาขึ้นมานะครับ เกือบไปแล้วครับ เราได้ปลาเยอะนะครับ เราจะย่างกันนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทานด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม I am Karen Doi นะครับ วันนี้เราจะมาตกปลานะครับ แล้วนี่คือเบ็ดนะครับ เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาตกปลานะครับ เหยื่อของเราก็คือแมงเม่านะครับ ซึ่งแมงเม่ามันจะมาตอนต้นฤดูฝนนะครับ เราจะไม่ใช้ไส้เดือนนะครับ เราจะใช้เป็นแมงเม่านะครับ ตัวใหญ่นะครับ เราจะใช้เป็นเหยื่อ เราจะใช้เป็นเหยื่อนะครับ เราทำเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ คือเราจะใช้แมงเม่านะครับ แมงเม่าในการเป็นเหยื่อแล้วเราจะเกี่ยวแมงเม่า ดูครับว่าจะได้เรื่องไหมครับ นี่นะครับ เหยื่อของเรา
เราทำแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เราจะไปตกปลา
เรารอปลานะครับ เราตกปลาอยู่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะ แต่ว่าต้องรอที่นี่ปลามันเยอะนะครับ เหยื่อของเราหมดแล้วนะครับ เจอปลาตอกไปครับ นี่นะครับ เราได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวแรกก็มานะครับ นี่นะครับ เราได้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวมันต้องมีตัวต่อๆไปนะครับ ตัวแรกมาแล้วครับ อย่างไวครับ นี่ครับ เราจะไปหาฟืนนะครับ เราจะมาก่อไฟย่างปลานะครับ นี่ครับใช้ไม้ไผ่นะ ไม้ไผ่มันจะติดไฟไวนะครับ เราจะเอาที่มันแห้งนะครับ ถ้ามันไม่แห้งมันก็จะติดไฟยากเหมือนกัน ครับเราจะตัดไม้นะครับ ไม้ไผ่นะครับ เราจะไปทำเป็นไม้ย่างปลานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราได้ฟืนเราได้ไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะก่อไฟแล้วนะครับ ไฟมันน่าจะติดยากอะครับ เพราะว่ามันโดนฝนเมื่อคืนนะฝนตก แต่ก็ต้องติดนะครับ อยู่ทำให้มันติด วันนี้เราจะไปย่างปลานะครับ เราจะมาย่างปลา เราตกปลาได้พอสมควรครับ อร่อยหอมอร่อยแน่นอนครับ นี่นะครับ เราก่อไฟแล้วนะครับ เราจะย่างปลาแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะเสียบ เราจะย่างปลาใช้ไม้นี้นะครับ ขณะที่เราก่อไฟครับ มันไต่ขาขึ้นมานะครับ เกือบไปแล้วครับ นี่นะครับ ยังไม่ดึงพิษออกนะครับ ตัวนี้แหละที่มันจะต่อยเราได้ ถ้าจะเป็นตัวเมียนะน่าจะท้องเลยนะครับ น่าจะมีลูกเลย คือเกือบไปนะครับ มันไต่ขึ้นมาขาเมื่อกี้ครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดคนที่แพ้ก็คือแพ้หนักมากเลยนะครับ คืออย่าไปเลียนแบบอย่าไปจับแบบนี้นะครับ คือผมจับให้ดูนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับกัดถ้ามันต่อยแล้วมันเจ็บนะครับ เพราะผมร้องไห้กลางป่าคือหาหมอไม่ทันเลยนี่ครับ แต่ว่าเราก็จะปล่อยมันนะครับ เราจะไม่ทำร้ายมันนะครับ นี่ครับ เราจะปล่อยเข้าป่าครับ เราจะทำปลานะครับ เราจะย่างปลาแล้วนะครับ เราจะเอาไส้ในออกนะครับ คือได้ปลาเยอะมากเลยนะครับ มีปลาก้านปลา
Ish, dog something.
วันนี้เราจะทำไม้เสียบปลานะครับ เราได้ปลาเยอะนะครับ เราจะย่างกันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปย่างกันนะครับ เราจะมาย่างปลาแล้วนะครับ เราได้ปลาเยอะนะครับ ไฟเราก็เริ่มแล้วนะครับ คือเราได้ปลาเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้เราจะย่างกินอย่างนี้เลยนะครับ สดๆ กลางป่าเลยครับ รสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรารู้กันแน่นอนครับ นะครับ เราจะทำอันนี้นะครับ เราจะตัดเป็นสี่ขา เพื่อเรามาย่างปลานะครับ จะได้สะดวกนะครับ สี่ขาสี่ นี่นะครับ เรากำลังย่างปลานะครับ เราก่อไฟเสร็จแล้วนะครับ ไฟมันค่อนข้างที่จะติดยากนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้วมันชื้นนะครับ พอมันชื้นปุ๊บ มันจะทำให้ไฟที่เราก่อน่ะอาจจะติดยากนะครับ แต่ว่ามันเป็นอุปสรรคในการทำงาน ก็คือเป็นบททดสอบนะครับ เราหาปลาเสร็จแล้วก็มาย่างนะครับ นี่คือเป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งนะครับ ของที่เราจะอยู่ในป่าในเขาครับ ถ้าเราเอาตัวรอดนะครับ ใช้วัตถุดิบรอบๆ ข้างนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ เราย่างปลาสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมดูนะครับ นี่ครับ อร่อยครับ รสชาติมันหวานๆ นะครับ อร่อยจริงครับ คืออร่อยมากนะครับ ปลาแม่น้ำนะครับ เราหาตามธรรมชาตินะครับ ตามแหล่งน้ำนี่ครับ คนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ I am Karen Doi คลิปนี้ EP นี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าอยากดู EP ต่อไปก็หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกำลังใจนะครับ สำหรับ EP นี้ I am Karen Doi ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ